สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ เรามาตามกันต่อกับสูตรปักหลัก10บนระยะยาวใหม่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สูตรคำนวณนี้เหมือนเดิม เราเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 872 และ 30 ซึ่งเป็นระยะยาวทั้งหมด 15 งวด งวดถัดไปเป็นงวดที่ 16 เราใช้หลักร้อยคูณ 3 บวกหลักหน่วยบนคูณ 3 บวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่างคูณ 2 เท่ากับ x บวก3บวก1บวก3นะ อันนี้ อันไหนที่เป็นในวงเล็บในการคูณ เราก็จะมาวางไว้แถบด้านล่าง แล้วก็ใส่ตัวบวกไม่มีบวกคงที่นะคะสำหรับสูตรนี้ เริ่มตั้งแต่ 3 8 24 บวกกับหลักหน่วยบนคูณ 3 2 3 6 บวกตำแหน่งหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่างคูณ 2 0คูณอะไรก็ได้0 4บวก6ได้10 10บวก3เป็น13 เราใส่ 3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7และ7บวก3ได้10ใส่0ดังนี้ มาดูสิคะ งวดถัดมาออก605และ16 605และ16เลข0ก็มาในตำแหน่งของหลัก10บนของงวดถัดมา ให้เราดูเฉพาะหลัก10เนาะจะได้ไม่สับสนนะคะ หลักร้อยคูณ3 3 6 18บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 5 3 15บวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่าง2 2 6 12 8บวก5ได้13บวก1ได้14 14บวก2ได้16ใส่6 6บวก3ได้9 9บวก1ได้10ใส่0และ0บวก3ได้3ถัดมาออก530และ62 530และ62ดูแต่เฉพาะหลัก10นะคะก็คือเลข3ต่อไปเช่นกัน หลักร้อยคูณ3 5 3 15บวกหลักหน่วยบนคูณ3 0คูณ3ก็ได้0บวกหลัก10ล่างเลข6บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 2 4 5บวก6เป็น11 11บวก4ได้15ใส่5 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9และ9บวก3ได้12ดังนี้ค่ะ ออก4 5 3และ11ในงวดต่อมา เลข5มาในตำแหน่งของหลัก10บนของงวดถัดมา พิจารณากันต่อ หลักร้อยคูณ3 4 3 12พักไว้ บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 3 9บวกตำแหน่งหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 1คูณ2ได้2หลัก10เราไม่มองมองแต่หลักหน่วยรวมกัน2บวก9เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก2เป็น14ใส่4 4บวก3ได้7 7บวก1ได้8และ8บวก3เป็น11ใส่1นะใครจะบวกแบบว่าเอาทั้ง2หลักมารวมกันทั้งหมดนี้มารวมกันก็ได้ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันเช่นกันอันนี้เวลาเราทดในใจเราในเมื่อหลัก10เราไม่ใช้อยู่แล้วเราก็นำแต่เฉพาะหลักหน่วยมารวมกันจะได้ เขาเรียกว่าอะไร คิดเร็วยิ่งขึ้นเนาะไม่ทำให้เราสับสนมากขึ้น ออก782และ67 782และ67นะคะ ขนาดคูณแต่ตัวเดียวนะเมื่อวานเมื่อ คลิปไอของอะไรอะ หลักร้อยเหรอ คูณตั้งนานนะผิดนะ <laughs> แล้วผิดตอนไหนไม่ผิดแล้วผิดตอนจบนะคะคุณผู้ชม หลักร้อยคูณ3 3 7 21บวกกับหลักหน่วยบนคูณ3นะคะ2 3 6บวกกับหลัก10ล่างเลข6บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ2นะคะ2 7 14เนาะดังนั้น1บวก6ได้7 7บวก6เป็น13 13บวก4ได้17ใส่7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก1ได้1และ1บวก3ได้4ดังนี้ออกอะไรอ่ะ478และ91 478และ91ดูหลัก10บนนะคะเลข7มาในตำแหน่งหลัก10บนของงวดต่อมา มาดูกันต่อตำแหน่งหลักร้อยเลข4 4 3 12ค่ะบวกกับหลักหน่วยบนคูณ3 3 8 24บวกหลัก10ล่างเลข9บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 1คูณ2ได้2 2บวก4ได้6 6บวก9เป็น15 15บวก2เป็น17ใส่7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก1ได้1และ1บวก3ได้4อาจจะได้คล้ายๆกันเพราะว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยเหมือนกันออก8 1 2และ4 6เราก็ดูหลัก10หลัก10ก็คือเลข1มานะคะ อันนี้ก็คือระยะยาวเนาะก็จะค่อยๆไล่เรียงคิดคำนวณไปเพื่อที่จะทดสอบสมการนะคะใครว่างก็ดูรับชมเป็นเพื่อนนะ ก็ขอขอบพระคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะบางครั้งเนาะหลายท่าน หลายคนก็อาจจะบอกว่า ไม่กล้าคอมเมนต์เลยของ น้องแคทเนี่ย <laughs> อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลง โอ้หรอก ตั้งว่าท่านผู้ชม หลักร้อยคูณ3 3 8 24บวกกับหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6บวกหลัก10ล่างเลข4บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 6 12นะคะ4บวก6ได้10 10บวก4เป็น14 14บวก2ได้16ใส่6 6บวก3ได้9 9บวก1ได้10ใส่0และ0บวก3ได้3ออกอะไรคะ202และ66เลข0จ้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนทีนี้มาดูกันต่อดูที่หลักร้อย2 3 6พักไว้บวกหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6เช่นกันบวกหลัก10ล่างเลข6ดึงมาบวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 6 12ไม่มีบวกคงที่นะคะ อันนี้6 3ตัว3 6 18 18บวก2ได้20จึงใส่0เป็นตัวแรก0บวก3ได้3 3บวก1ได้4 4บวก3ได้7งวดต่อมาออก4 4 6และ4 4 4 4 6และ4 4เราก็ดูเฉพาะหลัก10นะคะเพราะเรากำลังดูในสูตรสมการตำแหน่งหลัก10อยู่ค่ะทีนี้ได้มาน่าจะเกินครึ่งน่าจะครึ่งหนึ่งของหนทางแล้วนะคะ หลักร้อยคูณ3 4 3 12บวกกับหลักหน่วยบนคูณ3 3 6 18บวกหลัก10ล่างเลข4บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 4 2 8นะ2บวก8ได้10 10บวก4เป็น14 14บวก8ได้22ใส่2 2บวก1 2บวก3ได้5 5บวก1ได้6และ6บวก3ได้9ดังนี้ ออกอะไรนะงวด ออก5 9 5 1และ63 9 5 1และ63เลข5ก็มาในตำแหน่งของหลัก10บนของงวดต่อมาทีนี้มาดูกันต่อนะ หลักร้อยคูณ3 3 9 27บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 1คูณ3ได้3บวกหลัก10ล่างก็คือเลข6บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 3 2 6 7บวก3ได้10 10บวก6เป็น16 16บวก6ได้22ใส่2 2บวก3ได้5 5บวก1ได้6และ6บวก3ได้9เรามาดู งวดถัดมาออกไร990และ14 990และ14เลข9มาหลัก10บนในงวดถัดมา หลักร้อยคูณ3 3 9 27พักไว้ บวกหลักหน่วยบนคูณ3บวกหลัก10ล่างวางไว้บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 4 2 8 7บวก1ได้9 9บวก8เป็น17ดิฉันใส่7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก1ได้1และ1บวก3ได้4ดังนี้นะคะ หลายท่านบางคนถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะไลฟ์สดนะคะ อย่าหาเวลาอยู่ กำลัง หาปุ่มไลฟ์ไม่เจอ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์มานานนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมพอคุยแล้วผิดจะผิดเนี่ย ผิดเปล่า นั่นน่ะสิ3 9 27บวกกับ0คูณ3ได้0บวกหลัก10ล่างเลข1บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 4 2 8 7บวก1ได้8 8บวก8เป็น16ดังนั้นใส่6เป็นตัวแรกนะคะนี่6บวก3ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก3ได้3ออก0 9 7และ91ยังไม่ เดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์นะคะแต่ถ้าดิฉันได้ไลฟ์แล้วดิฉันจะติดใจนะ <laughs> พอได้พูดคุยแล้วมันจะมันนะคุณผู้ชมมันจะเป็น ธรรมดาเลยนะของคนไลฟ์สดดิฉันจะบอกให้ เหมือนกับคน สมัยนี้เขาเห็นไลฟ์กันเยอะก็คือใน TikTok ใช่ไหม แต่สมัยนี้ ไลฟ์ใน YouTube เนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นถ้าไลฟ์ในเฟซก็จะเป็นพวกไลฟ์ขายสินค้าเนาะ จะเป็นแบบนั้นซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ก็ มันก็จะเป็นความสุขมันก็จะสนุกของมันอะเป็นคนละแบบนะ บางครั้งเนี่ย ดิฉันเข้าใจนะเหมือนแบบบางคนเนี่ยคือเขาจะคือพอทำทุกวันเนี่ย มันจะเป็น แบบเหมือนรูทีนมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นชีวิตประจำวันไปเลยนะคุณผู้ชม มันจะไหลไหลไหลแล้วมันก็มีความสุขของมันถ้ายิ่งมีคนมาพูดคุยนะก็จะยิ่งมีความสุขของมันนะ นะ ยิ่งมีคนมา ด่ามาอะไรนะ มันก็ไปใหญ่นะ จริงไหม เอาพูดเล่น มาหลักร้อยคูณ3 0คูณ3ได้0บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 7 21บวกหลัก10ล่างเลข9บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 1คูณ2ได้2นะ1บวก9ได้10 10บวก2เป็น12ใส่2 2บวก3ได้5 5บวก1ได้6และ6บวก3ได้9นะ ในทั้งหมดเนี่ย นะ ดิฉันคิดถึงอยู่ ก็คิดถึงหลายคนแต่จำไม่ค่อยได้แล้วแต่คิดถึงได้มากที่สุด ที่ จำได้ดีที่สุดอะตลกมากที่สุดคือเมาเซใช่ไหม เสร็จแล้ว ที่มีคนแบบว่า เมื่อก่อนดิฉัน ให้ add ไลน์ใช่ไหมที่มีคนแบบ add เป็นเพื่อนอะ คนอีกคนหนึ่งที่ฉันคิดถึงอะ ก็คือน้องเมย์นะ อันนี้จริงๆนะพูดจริงๆนะ แต่หาไม่แต่ก็ไม่รู้นะนะวันนี้มาถึงตรงไหนออก757และ85 757และ85นะเลข5มาหลัก10บนทีนี้เรามาดูกันต่อ บางครั้งดิฉันเข้าใจนะว่าคนที่เขาทำคลิปแบบ สื่อออกสื่ออย่างเงี้ย แล้วเขามาไลฟ์สดหรือมาพูดคุยเนี่ย บางครั้งเนี่ยเวลาเราไปในทางส่วนตัว มันดูเป็นการไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยไม่มี นะต้องเข้าใจด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะมองเป็นอย่างอื่น อาจจะมองว่าเอ๊ะคุณจะไปให้คนคนนั้นคนนี้เอาอะไรมาให้คุณอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเปล่านะคะ ขนาด ดิฉันพูดตรงๆนะ เข้าใจนะคำว่า FC อ่ะดิฉันเข้าใจคำว่า FC นะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า คนเราอ่ะมัน ความชอบของคนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชอบกันอะไรแบบไหนเหมือนในอะไรต่างๆเนี่ย บางครั้งมันก็มีนะบางคนอยากจะให้นู่นให้นั่นให้นี่บางครั้งมันมีนะ อันนี้พูดตรงๆนะแต่มันขึ้นอยู่กับเรานะคะ อันนี้คือเรื่องแบบว่าดิฉันก็คิดว่ามันก็แปลกนะสังคมนี้มันก็แปลก แต่ก็ เราก็ไม่รู้นะ ว่ามันเป็นอะไรลักษณะยังไงแต่บางทีเราก็คือ เราคิดไปในจริงๆก็คือมันคือความปรารถนาดีของเขาแหละ นะ คือคุณอ่ะคือเขาเป็นคนดีอ่ะ นะ มีจิตใจที่ดีที่ชอบเราด้วยความจริงใจแต่ว่า คือไม่ได้มีแบบว่าในเชิงอะไรที่มันแบบไม่ดีนะคือไม่ได้เชิงชู้สาวเชิงอะไรคือ FC เนี่ยเหมือนเราไปปลื้มดาราปลื้มใครสักคนเนี่ย เหมือนในฉันเนี่ยไปปลื้มดาราหรือปลื้มใครสักคนเนี่ยแต่ดิฉันไม่ได้แบบว่าคลั่งไคล้อะไรนะ ชอบก็คือชอบนะคะ ถ้าใครถามชอบใครดาราเนี่ยฉันก็จะพูดไปเลยชอบใครชอบใคร เพราะว่า ในชีวิตดิฉันก็ไม่ได้เจอเขาอยู่แล้ว <laughs> สมมุติว่าดิฉันชอบผู้หญิงคนนั้นคนนี้อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมสมมุติดิฉันชอบดาราผู้ชายคนนู้นคนนี้นี่ เขาอย่างนี้งั้น ไม่ใช่นะคุณผู้ชม ความชอบความปลื้ม ก็เป็นเรื่องธรรมดา ถามว่ายังไงเหรอคะนะต่อให้เขาเจอหน้าดิฉันเป็นๆเนี่ย เขาก็ไม่ได้เอาฉันทำแฟนหรอกอะ <laughs> ก็ เข้าใจนะจะเข้าใจโลกมนุษย์นะคะ มาต่อไปเราคุยอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยนะคุยบ้างเนาะ หลักร้อยคูณ3 3 7 21บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 7 21บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างคูณ2 5 2 10 1บวก1บวก8ได้10เนาะเราก็ใส่10ก็ใส่0 0บวก3ได้3มา0 0บวก3ได้3 3บวก1ได้4และ4บวก3ได้7ออกอะไร5 4 4และ8 9 5 4 4และ8 9เลข4มาหลัก10บนนะ เหมือนกันหลายท่านที่ติดตามดิฉันเนี่ยน่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวดิฉันหรือว่าน้องดิฉันไปไม่เยอะหรือว่า แบบว่าอายุเยอะกว่าดิฉันไปไม่เยอะอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนกับเราเป็นแบบ เพื่อนกันอะนะ เหมือนกันเหมือนดิฉันอะเวลามีเพื่อนที่ต่างจังหวัดหรือว่ามีเพื่อนที่ไหนก็ตามที่แบบว่าอายุอะเวลาหรือวัยทำงานอะ ห่างกันไม่เยอะปีสองปี เขาแก่กว่าดิฉันปีนึงหรือไม่ก็เขาน้องกว่าดิฉันไปปีหรือสองปีอย่างเงี้ย ก็จะเรียกกันเป็นเพื่อนนะ เขาก็จะเรียกฉันดิฉันชื่อเลยแล้วดิฉันก็จะเรียกเขาแบบนี้ก็คือ เหมือนแบบว่าไม่ได้ถืออะนะ เราไม่ถือมันก็ไม่หนักนะคะ คน บางทีถ้าเกิดสมมติว่า เราอายุเยอะใช่ไหมเสร็จแล้วเขามาเรียกเราธรรมดา อย่างเงี้ย เหมือนแบบเรียกเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยกอดคออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปถืออะ มันก็จะยิ่งไปใหญ่นะเนาะดิฉันก็คิดว่างั้นนะ ให้มันดูที่ตรงใจอ่ะ ตรงเนี้ยจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย ว่าอะไรยังไงนะเหมือนกัน เหมือนแบบว่า ไอ เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรเยอะแยะคุณผู้ชม เราอย่าไปอะไรมากมายเลยนะเอา ชีวิตเรานี่ปัจจุบันเรานี่ หลักร้อยคูณ3 5 35บวกหลักหน่วยบนคูณ3 4 32บวกกับตำแหน่งหลักสิบล่างเลข8บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 98นะคะ5 35บวกกับ4 32บวกหลักสิบล่างเลข8บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 98 5บวก2ได้7 7บวก8ก็เป็น15 15บวก8ได้23ใส่3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก3ได้10ใส่0นะ5บวก2ได้7 7บวก8เป็น15 15บวก8ได้23ใส่3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7และ7บวก3ได้10ใส่0คือผลลัพธ์ของ ปักหลัก10บนระยะยาวใหม่ 17 มกราคม 2567 นะแนวทางเพื่อการสนับสนุนสลากเท่านั้นนะคะและเป็นแนวทางสำหรับ เรียกว่า เป็นแนวทางเท่านั้นนะ คุณจะคิดประการใดต่อไปอันนี้ก็สุดแล้วแต่ความจำนงเอาไปอะแดปใช้ยังไงไปจับคู่เซตกับตัวเด่นตัวไหนอย่างไรนะคะอันนี้แล้วแต่ วิจารณญาณของแต่ละท่านเลยก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะที่มารับชมนะคลิปนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ